ผ้าห่มเซเบิ้ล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  นี่เลยเนื้อนุ่มสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะกางออกมาให้ดู ขนาด หกสิบคูณแปดสิบ นิ้วค่ะ ประมาณ ห้า ฟุตได้ มีหลายสีให้เลือกเลยนะ ที่แก้มกางให้ดูเป็นสีแค่บางส่วนนะคะ สีจริงๆมีให้เลือกเยอะมาก จะโทนหวานโทนเข้มสีพาสเทล สีละมุนละมุน สีสวยๆ มีให้เลือกเพียบเลยค่ะ การดูแลรักษาก็ง่ายมาก เพราะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซักง่ายแห้งไว ขนไม่หลุดร่วง สีไม่มีซีดแน่นอนจ้ะ ดูสัมผัสความนุ่มนิ่มลื่น ห่มแล้วก็อุ่นสบาย เบาสบายไม่หนักตัวนะคะ แล้วผ้าห่มรุ่นนี้เย็บพับขอบริมอย่างดีเลยค่ะ แข็งแรงไม่มีหลุดลุ่ยแน่นอน แก้มดึงให้ดูเลยนี่ ขนไม่หลุดนะคะ ราคานี้มาซื้อได้ที่หน้าร้านเลยจ้า เพียงผืนละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่เราขายยกแพ็คนะคะ หนึ่งแพ็คมีห้าผืนเท่านั้นนั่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 น เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย